โพสต์เราก่อนหน้านี้หลายๆคนตกใจ
สวัสดีนะคะพี่พี่ๆทุกคน
ค่ะ
อัปเดตอาการหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ
หลายคนตกใจเกิดอะไรขึ้น
เป็นอะไร
หนูเป็นติดเชื้อในกระแสเลือด
เออ
ตอนแรกอ่ะคุณหมอไม่บอกตอนแรกคุณหมอไม่กล้าบอกว่าติดเชื้อในกระแสเลือด เพราะว่าคุณหมอคิดว่าคุณหมอกลัวว่าหนูจะกลัว คุณหมอก็เลยบอกว่าเหมือนแบบว่าค่า
เออ
ค่าอักเสบของของ เลือด เหมือนเหมือนอะไรนะ ค่า
ค่าเลือดต่ำเหรอครับ
ไม่ปกติเลย
ค่าค่าอักเสบของเลือดเนาะมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ่าฮะ
แต่จริงๆแล้วมันก็คือคุณหมอมาเฉลยอีกวันหนึ่ง ว่าเป็นติดเชื้อในกระแสเลือด แต่ว่าคืนนั้นนะคะคืนที่ คืนที่ผลเลือดออกอ่ะหนูเข้า ไอ ซี ยู
อ๋อ
เลย ลากเข้า ไอ ซี ยู เลย แล้วก็วันนั้นคิดว่าไม่รอดแล้ว
เรารู้สึกได้ด้วยตัวเองเหรอคะว่าเราจะแบบไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ย
ไม่ไม่ไหวแล้วค่ะ คือใจอ่ะสู้ใจสู้มาก เพราะว่าตอนนั้นน่ะคือร่างกายหนูอ่ะ ตาเหมือนเหมือนตามันจะหลับไปประมาณสามรอบอะค่ะ คือตาจะหลับไปสามรอบแล้ว แล้วก็ใจหนูว่าสู้มากคือสู้มากหนูก็ ลืมตาสู้ขึ้นมา เสร็จแล้วหนูก็เริ่มหนูก็มองไปที่เพดานเหมือนเหมือนเพดานโรงพยาบาลนะคะมันก็ค่อยหมุนแบบช้าๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็หนูก็รู้สึกว่าเหมือนตามันจะหลับลงอีก แล้วตัวมันชาไปหมดเลยอะค่ะ ตอนนั้นไข้สี่สิบ ไข้สี่ไข้สี่สิบเลยอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนเหมือนร่างกายเรามันต้านมันสู้กับไวรัสแบบหนักมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนั้นร่างกายเราวีคมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยหันไปถามพยาบาลว่าพี่คะพี่ได้ฉีดยาอะไรให้หนูหรือเปล่า เพราะว่าเพราะว่าตอนนั้นน่ะ คือถ้าหนูหลับตา
เออ
หนูมีสิทธิ์ที่จะหลับไปเลยอ่ะ
อ๋อ
เขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ฉีดยาอะไรให้หนูเลยเขาไม่ได้ฉีดยาอะไรให้หนูเลย หนูบอกว่าแบบเหรอคะ แล้วมันก็มีเหมือนแบบเฮือกสุดท้าย แบบที่ตาจะปิด หนูก็ สู้ ด้วยการแบบลืมตาขึ้นมาอีกหนึ่งครั้ง หนูคิดว่าถ้าวันถ้าครั้งนั้นน่ะ หนูไม่เลือกที่จะลืมตา
อาจจะไปเลย
อาจจะไม่รอด
เราตอนนั้นน่ะเราสื่อสารอะไรได้ปกติเลย
หนูอ่ะยังขอบคุณแบบว่าขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกแบบทุกแบบไม่รู้ว่าแบบอะไรก็ตาม ที่ยังทำให้หนูพูดได้ตอนแรกอะค่ะ อันนี้แบบว่า ตอนแรกเนี่ย คุณหมออะเขาบอกว่าให้เอาโทรศัพท์อะไปไว้ ไกลๆแต่หนูว่าขออนุญาต หนูบอกว่าหนูขอเถอะขอโทรศัพท์ไว้ใกล้ตัวหนู เพราะว่าเผื่อว่ามันเกิดอะไรฉุกเฉินนะคะ เพราะตอนนั้นไม่มีใครอยู่กับหนูเลย
เพราะ ไอ ซี ยู มันไม่ได้
ไอซียูเข้าไม่ได้ หนูบอกว่าถ้าเกิดว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับหนูอะหนูยังได้โทรหาแม่ว่าแบบเออแบบเราไปแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย พอหลังจากที่ออกมาจากห้องนั้นก็โทรลาทุกคนเลย
หลังก็คืออยู่ห้อง ไอ ซี ยู คืนนั้นคืนเดียวแล้วก็ออกมาหลังประมาณกี่โมง
เอ่ออยู่ประมาณสามสี่ชั่วโมงค่ะ
อ๋อแล้วก็ได้ออกมา
แล้วก็ได้ออกมา
ออกคืนนั้นเลย
ออกมาคืนนั้นเลย แต่ว่าต้องต้องเฝ้าดูอาการตลอดทั้งคืนนะคะ ต้องเฝ้าดูอาการ หนูนอนโรงพยาบาลไปประมาณห้าคืนค่ะ
อ๋อ
โทรหาทุกคนนี่คือเป็นการเราตั้ง
บอกลาโทรหาคุณแม่ก่อน
คือตอนนั้นเรา
โทรหาคุณแม่ แล้วก็โทรหาน้องกาเนส แล้วก็โทรหาเตยยี่ แล้วก็โทรหากันเนอร์
แล้วเขาไม่ตกใจหรอครับเพราะว่าเราป่วยเข้าโรงพยาบาล ไอ ซี ยู อย่างเงี้ยเขาแบบ
ตกใจทุกคนตกใจ ก็มีแค่สี่คนที่โทรไป
อ๋อ
ใช่ค่ะ
อ๋อแต่ว่า
เพื่อนสนิท
เออ
กันเนอร์ เตยยี่ คุณแม่กาเนส
แล้วตอนนี้
สรุป
ตอนนี้คือถือว่ากลับมาได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมคะหรือว่ามีอะไรที่ต้องระวังอีกสำหรับอาการป่วยที่เราเป็นอยู่
อ่าสำหรับตอนนี้ก็ยังกินยาฆ่าเชื้ออยู่นะคะ ก็ยังกินยาฆ่าเชื้ออยู่ แต่คิดว่าเดี๋ยวถ้าตรงพี่เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก็อาจกินนิดหน่อยเผื่อล้างล้างท้อง
แต่คุณหมอบอกไหมว่าสาเหตุที่เกิดขึ้นติดเชื้อในกระแสเลือดมันเป็นเพราะ
เพราะอะไร
คุณหมอบอกว่าเกิดจากอากาศนะคะพี่ๆ
อะไร
แล้วก็ อากาศ ฝน ดิน ใช่ อากาศฝนดินแบบมาได้หมดเลย
ก็คือทำให้เราเป็นไข้แล้วก็ติดเชื้อในกระแสเลือดเลยอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ตอนนั้นหนูงงมาก หนูคิดว่าหนูแบบว่าเป็นหวัด แต่ว่าหนูไม่มีน้ำมูกเลยนะ
อ๋อ
แล้วก็ test โควิด test โควิด test เอ่อ ไข้หวัดสายพันธุ์ เอ สายพันธุ์ บี สายพันธุ์อะไรอะไรเงี้ย ไม่มีเลย ไม่มีไม่มีอะไรเลย
ถือว่าเป็นการป่วยหนักของตัวพี่มิ้วกี้เลยไหม
ก็สิ้นปีโหถือว่าหนักอ่ะ ก็คือเกือบตายอะค่ะ เกือบเกือบตายเลยอะหนูใช้คำว่าเกือบตายเลยอะค่ะ เกือบว่าเอาชีวิตไม่รอด ก็คือหนูวันนั้นที่โพสในไอจีอ่ะ เอาจริงๆนะ หนูคิดว่าอะไรรู้ปะหนูคิดว่า ถ้าโพสนี้เป็นโพสสุดท้ายอ่ะ ก็แบบ อย่างน้อยก็แบบแฟนๆก็ยังแบบว่าได้เห็นแบบโพสของเราแบบเป็นโพสสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ย
แต่หลายคนก็มองว่าสิ่งที่เราโพสในไอจีเป็นการป่วยคอนเทนต์เพราะว่าเราเป็นอินฟลูเพราะมันมีมันมีมันมีสองคนสองแง่มันมีคนเข้ามาคอมเมนต์ของพี่มิ้วกี้เรารู้สึก
เขาบอกว่าคอนเทนต์หรือเปล่า
จริงเหรอ
ยังไงบ้าง
เขาบอกว่าทำไมแบบว่าเหมือนอาการหนักแล้วทำไมยังโพสต์ไล่ยาวได้อีกอะไรอย่างเงี้ย
ให้หลานเขียนนะนั่นน่ะ
อ๋อ
ให้หลานสาวเขียนให้
อ๋อ
แบบว่าเหมือนแบบเหมือนเรานอนอยู่บนเตียงแล้วเราก็บอกเขาว่าแบบว่าเออช่วยเขียนให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ให้เขาพิมพ์ให้อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ให้เขาพิมพ์ให้ค่ะ ใช่ให้เขาช่วยพิมพ์ให้อะ อย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่ารูปอะเลือกไว้แล้วคือวันนั้นไปเป็นวิทยากรให้มอกรุงเทพ รูปมันมีอยู่แล้วแล้วเราก็ รู้สึกว่า เออให้เขาโพสไว้ให้เผื่อว่าแบบโพสนี้มันแบบ สมมติว่าเราไม่ไหวในระหว่างที่การรักษาอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างน้อยแบบแฟนๆก็ยังได้เห็นแบบว่าโพสต์สุดท้ายของเรา
เสียใจไหมที่คนมองแบบว่าเอออาการป่วยเรามามองว่าป่วยเอาคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ย
เออเพราะว่า เพราะถ้าขยับตัวอะไรเราเป็น influ ก็จะโดนมองว่าเป็นคอนเทนต์หมดเลย
เรื่องถ้าเรื่องนี้ไม่เสียใจอ่ะเพราะว่าก็ ก็หนูยังไม่หนูยังไม่คิดเลยว่าจะมีคนคิดอย่างนี้นะ
เออ
เพิ่งรู้เนี่ยเพิ่งรู้จากพี่ๆนี่แหละ
ไม่ไม่
ใช่ไม่ได้ไม่ได้คิดค่ะไม่ได้คิด
แต่ก็ถือว่าปล่อยผ่านไปเพราะตอนนี้เรากลับมาแข็งแรง
คิด
ทำงานได้แล้วปกติ
สิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
ก็แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
กลับมาทำบุญหนักเลยไหมครับพี่
ก็เมื่อเช้ามีพระมาบ้านมีพระ รูปหนึ่งมาบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นพระที่นับถือมากๆอะไรอย่างเงี้ยท่านก็มาบ้าน
เขาทักอะไรไหมครับพี่
ก็ อะไรนะคะ
เขาทักอะไรไหมหรือว่าเขาบอกอะไรไหม
เขาก็บอกว่า มึงยังไม่ตายหรอก เขายังไม่เอามึงไปหรอก มึงยังต้องอยู่สร้างประโยชน์ให้คนอื่นอีกเยอะ ก็เลยคิดว่าโอเคค่ะก็ แต่ก็เกือบอยู่นะ
แต่ว่าตอนนี้ก็ไม่มีอะไรหายห่วงแล้วหรือว่าต้องระมัดระวังอะไรไหม
ก็หนูคิดว่าอยากให้ทุกคนตอนนี้ระวังสุขภาพเพราะว่าตอนนี้เชื้อโรคมันเยอะมากๆซึ่งเราไม่รู้เลยว่ามันจะมาทางไหนอะไรเงี้ยอย่างเห็นล่าสุดเห็นเขาบอกว่าพี่หนุ่มกรรชัยก็เป็นใช่ไหมคะใช่เพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าเชื้อโรคมันจะมาทางไหนอะไรอย่างเงี้ยใช่
แล้วคุณหมอห้ามอะไรยังไงไหมคะ
คุณหมอไม่ได้ห้ามอะไรเลยดีมากที่คุณหมอไม่ได้ห้าม
แอลกอฮอล์ที่พี่บอก
อะไรนะคะ
แอลกอฮอล์
ไม่หนูไม่ให้
อ๋อก็ยังทานได้
มันมีหรือเปล่า
มีว่ะ เออแต่พูดไม่ได้ขอโทษค่ะ แต่ว่าก็ถือว่าโอเคเนาะพี่เนาะ
ใช่ค่ะ
มีจะฝากบอกอะไรหลายคนที่เป็นห่วงไหม
ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ทุกคนที่เป็นห่วงก็แบบว่าดีใจมากๆแล้วก็ขอบคุณที่ ได้มาเจอกับทุกคนอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะดีใจมากๆเลยค่ะดีใจสุดๆไปเลยค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับพี่มิกกี้